เรียนครับทีนี้เรื่องของการสั่นพ้องนั้น <coughs> มีอะไรใครอยากให้นักเรียนได้รู้ปิดท้ายอีกอย่างหนึ่งครับ สิ่งที่อยากจะให้รู้ปิดท้าย เรียนครับย้อนมาดูอะไรตรงนี้หน่อย เมื่อตะกี้ครูบอกว่าถ้าความยาวท่อมันไม่ดีปากท่อมันจะไปอยู่ตรงกับแนวโหนด อย่างเงี้ยมันจะไม่เกิดการสั่นสะเทือนใช่ไหมครับจะไม่เกิดการสั่นสะเทือนอย่างนี้ก็จะไม่มีเสียงดังจะไม่สั่นพ้องโอเคนะครับเรียนครับ ทีนี้ครับเรียน เขาว่ากันว่าแล้วถ้าเกิดว่าท่อของเราความยาวไม่ดีเสียงมันไม่ดังและอยากจะให้เกิดการสั่นพ้องเสียงดังนั้นก็สามารถทำได้ โดยนักเรียนอาจจะทำการปรับเปลี่ยนความยาวคลื่นความถี่ของคลื่นอันนี้ให้มันเหมาะสมแทน อย่างเช่นรูปบนกระดานเนี่ยนักเรียนอาจจะลองบีบคลื่นให้มันเล็กลงไปนิดนึงครับบีบคลื่นให้มันเล็กลงไปนิดนึง ถ้าคลื่นมันถูกบีบให้เล็กลงไปแล้วกลายเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถูกบีบเข้าไปแล้วกลายเป็นรูปอย่างเงี้ยปากท่อก็จะไปอยู่ตรงกับแนวแอนติโนดพอดีเสียงที่ออกมาก็จะเป็นไงพอดีครับเรียนครับดังพอดีได้ด้วยจริงไหมครับ เห็นไหมถ้ามีความยาวท่อที่ไม่เหมาะสม ถ้าเราปรับความถี่ให้มันดีๆแทนปรับความถี่ให้มันเข้าที่แทนแล้วเอาความถี่อันนั้นใส่เข้าไปเสียงที่ออกมาอาจจะเกิดการสั่นพ้องเสียงดังได้ด้วยครับเด็ดครับ เลยกลายเป็นว่าถ้าใช้ความถี่เหมาะสมและความยาวไม่เกี่ยวละถ้าใช้ความถี่เหมาะสมความยาวจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้เสียงที่ออกมาก็อาจจะดังได้เสมอนะครับเด็กครับ แล้วความถี่ที่เหมาะสมจะทำให้เกิดการสั่นพ้องเสียงดังเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่อ่ะความถี่ที่ใส่เข้าไปแล้วจะทำให้เสียงดังออกมานี่มันมีค่าสักเท่าไหร่ล่ะ ก็คำนวณหาได้ครับเด็ก ความถี่ที่เหมาะสมทำให้เกิดการสั่นพ้องเสียงดังนั้นจะคำนวณหาค่าได้โดยใช้สูตร F เท่ากับ NV หาร 4L ครับเรียนครับ สูตรนี้ใช้หาความถี่ที่เหมาะสมจะทำให้เกิดการสั่นพ้องเสียงดัง F ก็คือความถี่ที่เหมาะสมดังกล่าว V ก็คือความเร็วของคลื่นเสียง L ก็คือความยาวของท่อท่อมีความยาวเท่าใดใส่ไปเป็น L ครับเด็กครับ แล้ว N คืออะไร N นั้นหรือคือจำนวนเต็มบวกคี่จำนวนเต็มบวกคี่ก็คือเลข1 3 5 7 9 11 13 15 17 19ขอให้เป็นจำนวนเต็มบวกและเป็นเลขคี่ใส่เป็น n ได้หมดนักเรียนชอบเลขอะไรใส่ไปเถอะตามใจ1 3 5 7 9ชอบเลขอะไรใส่ไปเลยตามใจ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใส่แล้วมันตรงช้อยเลือกด้วยหรือเปล่านะใส่แล้วมันไม่ตรงช้อยเลือกก็เปลี่ยนไปใช้ไอ้ตัวที่มันตรงช้อยเลือกแล้วกันแต่มันจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกและต้องเป็นเลขคี่เท่านั้นนะเลขคู่ไม่ได้นะ2 4 6 8นี่ไม่ได้โอเคนะ อ้าวสูตรนี้นักเรียนลงสีไปก่อนก็แล้วกันครับเรียนครับหมายเหตุจดจำไปหน่อยนึงก่อนละกันนะครับสูตรมันว่าอย่างเงี้ย มาลองมาดูโจทย์ตัวอย่างกันสักหน่อยครับโจทย์บนกระดานนักเรียนลองอ่านดูก็แล้วกันนะครับเขาว่าอย่างไรล่ะนะครับลองอ่านดูซิ ก็ยังว่านะครับเวลานักเรียนอ่านโจทย์อย่าไปอ่านเฉยๆครับอ่านไปมันก็ต้องวาดรูปเขียนตัวแปรไปนะครับเรียน ข้อนี้ก็บอกว่าเรามีท่อนะครับเรียนครับยาวเท่ากับ25เซนติเมตร เอ๊ะความยาวของท่อนี่มันก็คือตัวอะไรครับเรียนครับ <coughs> L เป็นข้อนี้ใส่ไปนะครับ L มีค่าเท่ากับ25เซนติเมตร เปลี่ยนเป็นเมตรก็ได้ 0.25 เมตรพอดิบพอดีนะครับอันนี้คือความยาวของท่อคือตัว L นะครับ เสร็จแล้วให้หาความถี่ที่ทำให้เหมาะสมเกิดการสั่นพ้องเสียงดังก็คือให้หา F ครับ แล้วกำหนดความเร็วเสียงมีค่า350ก็คือ V มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ350 เมตรต่อวินาทีให้หาความถี่3ตัวแรก3อันเลยให้หาความถี่3อันเลยที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องเสียงดัง อยากจะหาความถี่ที่ทำให้สั่นพ้องเสียงดังก็หาจากสูตร F เท่ากับอะไรเลยครับเรียนครับ NV หาร CL เลยเล่นสูตรนี้ใช้สูตรนี้ครับ F เท่ากับ NV หาร CL โอเคเอาเรียนครับเขียนตัวแปรให้ละสูตรก็มีให้ละนักเรียนลองคำนวณเองสิครับหาความถี่ที่เหมาะสมทำให้สั่นพ้องเสียงดังสิครับ อย่างนี้ก็แทนค่ากันตรงๆนะครับเรียนครับ F เราจะหา V ความเร็วก็คือ350 4 ก็ 4 L ความยาวก็เท่าไหร่ครับ 0.25 โอเคนะเอาแล้ว N น่ะ อย่าลืมว่า N นี่มันต้องเป็นจำนวนเต็มบวกคี่นะครับ13579เป็นจำนวนเต็มบวกคี่ ทีนี้ครับเขาให้นักเรียนหาความถี่3อันแรกความถี่3อันเลยไม่ใช่ให้หาคำตอบเดียวให้หา3คำตอบเลย ถ้าเป็นเช่นนั้นเรียนครับ ก่อนอื่นก็ลองใช้ n เป็น1ดูก่อนก็แล้วกันนะฮะลองใช้ n เป็น1ดูก่อนแล้วกัน ถ้าใช้ n เป็น1บวกลบคูณหารก็จะได้ความถี่350เฮิรตซ์อันเนี้ยถือเป็นความถี่ตัวที่1ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องเสียงดังเป็นความถี่อันแรกที่ทำให้เกิดการสั่นพ้อง แต่ยังไม่จบนะข้อนี้เขาให้หาความถี่ตั้งกี่อันครับเรียนครับ3อันช้าๆนะใครจะผิดตรงนี้แหละ แล้วความถี่อันที่2เนี่ยเราจะหาอย่างไรก็แทนค่าเหมือนเดิม v ก็350 L ก็ 0.25 แล้ว n น่ะเธอจะใช้เลขอะไรความถี่ตัวที่2นี่จะใช้ n เป็นเลขอะไร ต้องใช้3ครับ อย่าลืมว่า n มันต้องเป็นจำนวนเต็มบวกคี่เป็น2ไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวถัดไปก็ต้องใช้ n เป็นเลขอะไรเลยความถี่ถัดไปก็ต้องใช้ n เป็นอะไรเลยครับ3เลยใส่ฮะ บวกลบคูณหารนักเรียนก็จะได้คำตอบอันที่2แล้วผู้เดียวคำตอบตัวที่3นักเรียนก็เปลี่ยนไปใช้ n เป็นเลขอะไรครับ5ใช่ไหมครับก็เปลี่ยนไปใช้ n เป็น5บวกลบคูณหารก็จะได้ความถี่ตัวที่3อ้าวนักเรียนทำต่อเองสิครับความถี่ตัวที่2เท่าไหร่ตัวที่3เท่าไหร่ลองหามาสิครับ เอาไหนว่ามาสิครับความถี่ตัวที่2ใครคำนวณสำเร็จเสร็จแล้วได้เท่าไหร่ครับความถี่ตัวที่2ได้เท่าไหร่ครับได้ 1,050 เฮิรตซ์ไหม แล้วความถี่ตัวที่3ได้เท่าไหร่ครับเรียนครับ 1,750 เฮิรตซ์ โอเคครับนี่คือความถี่3อันแรกครับที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องเสียงดัง เรียนครับถ้าเช่นนั้นก็เลือกช้อย2ความถี่พวกเนี้ยถ้าใส่เข้าไปในท่อนะใช้ตัวไหนก็ได้350ก็ได้1,050ก็ได้1,750ก็ได้เอาตัวไหนก็ได้ใส่เข้าไปในท่อเสียงที่สะท้อนออกมาจะดังหมดเลยครับจะดังหมดเลยโอเคนะเอาเรียนครับเคลียร์สิแต่ยังไม่จบนะเดี๋ยวครูมีอะไรอยากจะแถมให้นิดนึงจากโจทย์ข้อนี้จากโจทย์ข้อนี้เดี๋ยวมีอะไรใครอยากจะเสริมนิดนึงแต่ตอนนี้เคลียร์ก่อนนะ เรียนครับมีอะไรใครอยากจะแถมก็ตรงนี้สำคัญจริงๆนักเรียนจดไว้สำคัญสุด สังเกตว่า ถ้าจะหาความถี่ตัวที่หนึ่งต้องใช้ n เป็นเลขอะไรครับใช้ n เป็นเลข1แต่ถ้าจะหาความถี่อันที่สองต้องใส่ n เป็นเลข3อยากหาความถี่อันที่3ต้องใส่ n เป็นเลข5นี่ระวัง ถ้าเขาอยากให้เสียงดัง3ครั้ง เกิดเสียงดังครั้งที่3แสดงว่าต้องใส่ n เป็นเลข5นะอย่าเมาหมัดนะบางคนนี่เมาหมัดนะเขาบอกเสียงดัง3ครั้งใส่ n เป็น3ผิดเลยนะเสียงดังครั้งที่3ต้องใช้ n เป็นเลขอะไรครับ5เสียงดังครั้งที่2ใช้ n เป็น3จดไปครับตรงนี้สำคัญข้อสอบเขาชอบเล่นอะไรตรงหยุมหยุมหยิมหยิมเนี่ยนะครับสำคัญหมายเหตุไป มาดูข้อต่อไปอีกหน่อยครับเรียน ก้าวแรกนักเรียนก็คงจะต้องอ่านโจทย์เขียนตัวแปรมาก่อนนะครับเอาลองดูซิและเดี๋ยวจะใช้สูตรอะไรก็ค่อยว่ากันไปนะครับ เขาบอกว่าให้อัตราเร็วเสียงมีค่า340อันนี้คืออัตราเร็วก็คือตัวอะไรครับ V เสร็จแล้วให้หาความถี่ต่ำสุดก็คือให้หา F แล้วต้องเป็น F ต่ำสุดด้วยนะที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องเสียงดัง แล้วความยาวของท่อที่ใช้ไป20เซนติเมตรอันนี้คือตัว L เปลี่ยนเป็นเมตรด้วยครับเรียน20เซนทำเป็นเมตรก็ได้กี่เมตรพอดีล่ะครับ 0.2 เมตรพอดีนั่นนะให้หาความถี่ต่ำสุด มันก็ต้องใช้ F เท่ากับ NV หารด้วย 4L นะครับเปลี่ยนกลับ ท่อเนี่ยมันเป็นท่อปลายปิดก็คือข้างในมันตันข้างในมันปิดมันก็ต้องเล่นสูตรเนี้ยนะครับอ่ะนักเรียนลองคำนวณสิความถี่ต่ำสุดมีค่าเท่าใดใส่เข้าไปแทนค่าเข้าไปดูครับ ข้อนี้ก็แทนค่ากันตรงๆอีกแล้ว V ก็คือ340 L ความยาวก็คือ 0.2 เอาแล้ว N น่ะจะใช้เป็นอะไรอย่าลืมว่า N ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกคี่นะครับ1 3 5 7 9 11ไปเรื่อยๆห้ามใช้เลขคู่ ทีนี้ไอ้โจทย์ข้อนี้เขาอยากได้ความถี่ต่ำสุดอะอยากได้ความถี่ต่ำสุดอะ ความถี่ต่ำสุดก็ต้องใช้ n ให้น้อยที่สุดใช้ n น้อยที่สุดแล้ว n น้อยที่สุดที่ได้ก็คือเลขอะไรครับ1เพราะฉะนั้นข้อนี้ใส่ n เป็น1บวกลบคูณหารจะได้ความถี่ต่ำสุดมีค่า425เฮิรตซ์ไหมเช็คสิ425ไหม โอเคนะ เอาลองอ่านโจทย์ดูแล้วลองเขียนตัวแปรดูก่อนครับเรียนครับ และระวังนะครับไอ้ก้อนนี้มีอะไรหลอกล่อพลางหูพลางตาไปด้วยนะ ไอ้ข้อนี้เนี่ยเรียนครับเขาบอกว่าเรามีกระบอกสูบก็เป็นท่อแหละนะครับเป็นท่อแหละเป็นลูกสูบแหละ แล้วมันมีความลึก50เซนอันว่าความลึกความยาวคือตัว L ครับ50เซนนี่ถ้าเปลี่ยนเป็นเมตรก็ได้เท่าไหร่ครับได้ 0.5 เมตร แล้วความเร็วของคลื่นเสียงมีค่า340เมตรต่อวินาทีละอันนี้คือตัว V ล่ะนะครับนี่คือตัว V ล่ะให้หาความถี่ที่ทำให้เสียงดัง3ครั้งให้หาความถี่ครับที่ทำให้เสียงดังสั่นพ้องได้3ครั้ง อยากจะหาความถี่ก็เนี่ยก็ต้องใช้สูตร F เท่ากับ NV หาร 4L แหละต้องใช้สูตรนี้ ระวังด้วยนะครับ N ของเราจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกคี่นะครับ1 3 5 7 9 11 13 15 19ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกคี่ ทีนี้ครับมีอะไรที่ต้องระวังอยู่ประเด็นหนึ่ง โจทย์ข้อนี้เขาอยากจะให้เสียงดัง3ครั้งเมื่อกี้คุณเน้นไว้แล้ว เสียงดังครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เสียงดัง3ครั้งนี่มันต้องใช้ n เป็นเลขอะไรครับ5ใช่ไหมครับเสียงดัง3ครั้งนี่ต้องใช้ n เป็น5เหมือนที่คุณเน้นเอาไว้ก่อนหน้านี้ เพราะ n มันเป็นเลขคี่เท่านั้นน่ะ1 3 5นี่เสียงดังครั้งที่1ครั้งที่2อยากให้เสียงดัง3ครั้งก็ต้องใช้ n เป็น5เอาเรียนครับ n เท่านั้น v ก็รู้ l ก็เห็นก็หาความถี่ได้แล้วสิใช่ไหมครับหา f ได้แน่ๆแทนค่าหาเองสิครับคนนี้ได้ความถี่สักเท่าใด ก็แทนค่ากันตรงๆอย่างว่านะฮะ n ก็เป็น5 v ก็340 L ความยาวก็ 0.5 ไหนใครคิดเสร็จแล้วได้ความถี่กี่เฮิรตซ์ครับเนี่ยคิดเสร็จแล้วได้ความถี่เท่าไหร่850 เฮิรตซ์โอเคไหมครับเรียนครับจบไปอีกข้อหนึ่งเล่นไม่ยากไม่ยากสบายสบายนะครับอ้าวลองเช็คดูครับ ข้อต่อไปอีกสิครับเรียนครับอ้าวไปอย่างไรมาอย่างไรลองดูสิ เรียนครับข้อนี้นะมันเป็นท่อปลายตันข้างในมันตันแล้วก็ส่งเสียงไปให้เกิดการสั่นพ้อง แล้วเขาให้นักเรียนหาความถี่ที่เหมาะสมทำให้เกิดการสั่นพ้องเสียงดัง อยากหาความถี่เหมาะสมก็ต้องใช้สูตร F เท่ากับอะไรแน่ๆครับ NV หารด้วย CL แต่ว่า N นี่มันต้องเป็นจำนวนเต็มบวกคี่นะ1 3 5 7 9ไปเรื่อยๆนะ N ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกคี่นะ ทีนี้เนี่ยเรียนครับ โจทย์เขาบอกความถี่หลักมูลมาให้นักเรียนขีดเส้นใต้แล้วก็จำไว้ ความถี่หลักมูลนั้นหรือก็คือความถี่ต่ำสุดที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องเสียงดังอ่ะ ก็คือความถี่ตัวแรกที่ทำให้สั่นพ้องเสียงดังนั่นแหละโจทย์บอกว่ามีค่าเท่ากับ100 เฮิรตซ์ครับเรียนครับความถี่หลักมูลก็คือความถี่ต่ำสุดนะครับความถี่ตัวแรกเลยฮะที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องเนี่ยเขาเรียกความถี่หลักมูล เอ๊ะ ถามนิดนึงและไอ้ความถี่ตัวแรกความถี่ต่ำสุดเนี่ยมันคำนวณได้โดยต้องใช้ n เป็นเลขอะไรครับใช้ n เป็นเลขอะไรครับ1ใช่ไหมครับนั่นแสดงว่าถ้าใครใช้ n เป็น1คำนวณใครใช้ n เป็น1คำนวณมันจะได้ความถี่ออกมา100ถ้าใช้ n เป็น1คำนวณนะจะได้ความถี่ออกมาเป็น100ทีนี้โจทย์ถามทันทีครับว่าถ้าเป็นเช่นนั้นความถี่ที่จะไม่ทำให้เกิดเสียงดังความถี่ที่จะไม่ทำให้เกิดการสั่นพ้องคือช้อยเลือกใดเอาละพอละครูตีความไม่แค่นี้ครูตีความไม่แค่นี้ อยู่ดีๆก็มาถามแล้วความถี่ช้อยไหนไม่ทำให้สั่นพ้องเสียงดัง ข้อใดไม่ทำให้สั่นพ้องเสียงดังคิดสิคิดสิ จริงๆข้อนี้ก็เล่นง่ายเลยครับเรียน ครับเมื่อตะกี้ครูบอกว่าถ้าใช้ n เป็น1จะได้ความถี่เป็นอะไรครับ100ทีนี้ถ้านักเรียนจะคำนวณต่อก็ต้องใช้ n เป็น3ใช่ไหมเพราะต้องเป็นเลขคี่เท่านั้นใช่ไหมครับต่อไปต้องใช้ n เป็น3แล้วต่อไปก็ต้องใช้ n เป็นอะไรครับ5ครูให้เดา ใช้ n เป็น1ตอบ100ใช้ n เป็น3มันจะตอบเท่าไหร่ครับ ก็ต้อง300ใช้ n เป็น5นี่มันจะตอบเท่าไหร่ครับก็ต้องตอบ500จริงไหม เพราะฉะนั้นความถี่100 300 500เสียงดังหมดนะฮะ แต่ความถี่200นี่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราใช้ n เป็น2ไม่ได้ใช่ไหมครับใช้ n เป็น2ไม่ได้เพราะฉะนั้นความถี่200ไม่ทำให้เสียงดังแน่นอนโอเคนะครับแหมโจทย์ข้อนี้สนุกสนานเอาการนะครับอ่ะลองตรวจเช็คนิดหน่อยครับ ขออนุญาตแถมท้ายให้นิดนึงนะเอาของแถมแล้วจะจบแล้วเรียนครับ สิ่งที่อยากจะแถมให้คือเรียนครับ เมื่อตะกี้เนี่ยครูบอกว่าอยากหาความถี่ที่เหมาะสมทำให้สั่นพ้องเสียงดังใช้สูตร F เท่ากับ NV หารด้วยอะไรนะครับเรียนครับ CL เมื่อ N นั้นหรือคือจำนวนเต็มบวกคี่นะครับ13579ทีนี้ครูอยากเสริมตรงนี้ เรียนครับสูตรนี้เรียนจำไว้นะจะใช้คำนวณได้ก็ต่อเมื่อไอ้ท่อของนักเรียนเนี่ยมันต้องเป็นท่อปลายตันเท่านั้น ก็คือหัวมันเปิดแล้วข้างในมันปิดข้างในมันปิด ยกตัวอย่างเช่นจุกปากกาอย่างเงี้ยจุกปากกา จุกปากกานี่ปลายด้านนี้มันเปิดเห็นไหมเปิดแต่ไอ้ข้างเนี่ยมันตันนะมันปิดไว้ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าท่อปลายปิดท่อปลายปิด สูตรนี้จะใช้คำนวณเฉพาะท่อปลายปิดเท่านั้น แต่บางทีบางครั้งนักเรียนจะไปเจอไอ้ท่อที่ปลายมันเปิดสองข้างอย่างเช่นท่อน้ำประปาอย่างเงี้ยท่อน้ำประปาเนี่ยปลายมันเปิดสองข้างคือด้านนี้เข้าก็เปิดด้านนี้ออกก็เปิดมันเปิดสองข้าง ถ้าเป็นท่อปลายเปิดสองข้างอยากจะหาความถี่ที่ทำให้สั่นพ้องเสียงดังต้องเปลี่ยนสูตร ต้องเปลี่ยนมาใช้สูตร F เท่ากับ NV หาร 2L แทนจำไว้นะถ้าท่อมันปลายเปิดข้างในก็เปิดข้างหน้าก็เปิดนี่เปิดสองข้างเลยนะต้องเปลี่ยนมาใช้สูตรนี้ครับ ตัวแปรคล้ายเดิม F คือความถี่เหมาะสมทำให้สั่นพ้องเสียงดัง V คือความเร็ว L คือความยาวท่อ ตัวหารนี่เปลี่ยนเป็น2ครับเมื่อกี้มัน4แต่คราวนี้เปลี่ยนเป็น2ครับ แล้ว N คือจำนวนเต็มบวกทั้งคู่ทั้งคี่ครับไม่ใช่แต่คี่อย่างเดียวครับเนี่ยครับไม่ใช่แต่คี่อย่างเดียวเป็นได้ทั้งคู่ทั้งคี่เลย1 2 3 4 5 6 7ได้หมดได้หมดไม่จำเป็นต้องเป็นคี่เป็นได้ทั้งคู่ทั้งคี่อ่ะอันนี้เกินไปลบลบลบ เรียนครับจำไว้ท่อปลายปิดใช้สูตรนี้ท่อปลายเปิดใช้สูตรโน้นโอเคนะอ้าวเรียนครับจดจำไป ประเดี๋ยวเวลาไปทำข้อสอบนักเรียนก็ดูดีๆเลยนะครับว่ามันเป็นท่อปลายอะไรกันแน่เปิดหรือว่าปิดเพราะสูตรมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มาว่าแล้วไหนลองดูโจทย์ข้อนี้สิครับนี่ข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยจริงๆข้อนี้ง่ายครับเรียนข้อนี้ง่ายเรียนลองดูดีๆนะ แหมครูว่านักเรียนอ่านโจทย์และเขียนตัวแปร เลือกสูตรดีๆก็ทำได้แล้วครับข้อนี้ ข้อนี้เขาบอกว่ามันเป็นท่อปลายเปิดชัดเจนนะครับหัวก็เปิดท้ายก็เปิดนะครับเป็นท่อปลายเปิดนะครับอย่างเงี้ยเป็นท่อปลายเปิดอย่างนี้ แล้วไอ้ท่อนี้มีความยาวตั้งแต่ 0.5 เมตรความยาวคือตัว L ความเร็วเสียงขณะนั้นมีค่า330อันนี้คือตัวอะไรครับ V และให้นักเรียนหาความถี่ ต่ำสุดความถี่ตัวแรกให้หาความถี่ตัวแรกที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องเสียงดัง เนื่องจากว่ามันเป็นท่อปลายเปิดก็คงต้องใช้สูตรอะไรครับ F เท่ากับ NV หารด้วย 2L ละ จริงไหมครับท่อปลายเปิดนี่ก็ต้องใช้ NV หาร 2L ละ แล้ว N เป็นจำนวนเต็มทั้งคู่ทั้งคี่ครับ1 2 3 4 5นี่ก็เป็นได้หมดครับ แต่ข้อนี้อยากได้ความถี่ตัวแรก ความถี่ตัวแรกก็ต้องใช้ n เป็นเลขอะไรเลยครับนี่ครับ1เลยใช่ไหมครับความถี่ตัวแรกก็ใช้ n เป็น1เลย เอาแทนค่าไป n ก็1ความเร็ว330ความยาว 0.5 คูณออกมาก็ตอบเลย ตอบได้เท่าไหร่ครับคนนี้ได้เท่าไหร่ ไหนใครทำเสร็จแล้วตอบเท่าไหร่ความถี่มีค่ากี่เฮิรตซ์ครับ330เฮิรตซ์โอเคไหมครับเนี่ยครับจบคราวเลยนะครับเรียบร้อยอ่ะตรวจสอบดู